สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มี กองดองหนึ่งกองนะคะ แต่ว่าไม่ใช่กองดองที่แค่ยังไม่ได้อ่าน แต่ว่าเป็นกองดองที่ซื้อมาแล้วยังไม่ได้แกะจ้า ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านที่แบบพอเอฟมาจากใน Instagram นะคะ ก็จะมีทั้ง เอ่อ pre-order แล้วก็มีทั้ง มือสองด้วย อืม ก็
จริงๆแล้วอ่ะคือเพิ่งได้เข้าสู่โลกการเอฟหนังสือมือสองมาได้ไม่ไม่นานมาก แต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมัน Amazing กับประสบการณ์แรกที่เราได้เจอคือส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยก็คิดว่าคงจะเป็นหนังสือที่อ่าคนอ่านเองเอามาปล่อยต่อนะคะ ก็เลยเออได้ได้หนังสือที่ค่อนข้างที่จะแบบเฮ้ยสภาพมันยังดีอยู่เลยอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็เลยเปิดใจมากกับการซื้อหนังสือมือสองนะคะเพราะว่าประหยัดด้วย <laughs> แล้วก็แล้วก็สภาพยังดีอยู่ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ มามีอ่าแกะมาแกะพร้อมกันกับกองเมื่อกี้ที่เอายกขึ้นมาให้ดูนะคะ
จริงๆก็ชอบเอ่อการเอฟหนังสือจากแบบใน ไอ จี เพราะว่า แพ็คมาให้ค่อนข้างดีค่ะ คือทุกเจ้าเนี่ยก็จะมีแบบตัว bubble อย่างเงี้ยเนาะที่แบบ เออกันกระแทกค่อนข้างหลายชั้นด้วยนะคะ อันนี้แบบแกะไปแกะกล่องออกไปแล้ว ชั้นสองชั้น อืม ก็คือแบบเหมือนกับห่อมาให้อย่างดีอะไรเงี้ย คือเหมือนเรารู้เลยว่าเขาก็แบบเป็นคนรักหนังสือเนาะที่มาขายต่อให้เรานะคะโอเค ตื่นเต้น เหมือนแบบพอมันเยอะๆอะมันเหมือนแบบ อุ๊ย เหมือนแกะของขวัญเลยอะ เจ้าแรกที่เอฟมา นี่ I call him necktie ค่ะ นี่ก็คือจริงๆแบบเลงมานานมากแล้วก็ไม่ไม่ได้ซื้อสักทีเนาะ จะเห็นว่า ค่อนข้างที่จะแบบสภาพ ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ก็ ทั้งข้างในข้างนอกเนาะ เล่มที่สองที่ เอฟ มาพร้อมๆกันนะคะ The The Mathematics of Love ค่ะ ก็ ให้ดูสภาพเนาะ ก็ยังแบบข้างในก็ยังเลิศอยู่นะคะ เล่มที่สามที่มาพร้อมกัน อันนี้เขาก็บอกให้เห็นตั้งแต่ตอนที่เราเอฟแล้วแหละว่าเออแบบตรงมุมมันน่ะจะมีรอยนิดนึงเนาะ เนี่ยตรงมุม โอเค
คือมันแบบเหมือนกับถึงจุดที่ต้องหยิบออกมาเรียกว่าอะไร เรียกอ่าต้องหยิบออกมาแกะละเพราะว่าหนังสือที่มีอยู่บนชั้นน่ะถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่ามันมีอยู่เยอะแยะมากมายที่เรายังไม่ได้อ่านแล้วก็อีกมากมายที่อยู่ในกองดองที่ยังไม่ได้อ่านก็รู้สึกว่า
ไม่เหม็นสะอาดเลย <laughs> อะไรอย่างนั้น แล้วก็อีกอย่างคือกลัวแบบ กลัวจะ กลัวจะซื้อซ้ำด้วยแหละ ก็เลยอ่ะงั้นต้องแกะละกองนี้นะคะ เล่มนี้รู้สึกว่าจะเป็น น่าจะเป็น pre-order นะ คือสักพักแล้วอะมีมาแบบ มีแบบมา เรียกว่าอะไร เอ่อ กระดาษนะคะ หุ้มตรงมุม อ่า กระดาษมีการหุ้มตรงมุมมาให้เรียบร้อยเลย อุ๊ย อุ๊ย เธอ อุ๊ย มันมีข้างในอีกอ่ะ อุ๊ย อยากแกะออกมาแล้วว่า ตะละตะละตะละ
ก็คือมีการห่อข้างในอีกชั้นหนึ่งเป็นการห่อแบบเหมือนห่อของขวัญจ้ะ อ๋อ ตอนนั้นซื้อตอนช่วงฮาโลวีนค่ะ ก็เลยเป็นแบบการห่อแบบธีมฮาโลวีนนี้ โอเค ก็คือเป็นคนกลัวมีดด้วยนะที่จริงแล้ว
ดีมากค่ะมาน่ารักมาก อ่าอันนี้เป็นตัว pre-order ค่ะ เขามาพร้อมกับน้องคนนี้ก็คือ ถุงผ้า อันนี้หนังสือคดีฆาตกรรมซูชิจานหมุนค่ะ
น่ารักไม่ไหวอ่ะ อืม คือแบบต้องยอมใจจริงๆ คนที่แบบ คนที่ขายจะเปิดร้านหนังสือแบบออนไลน์หรือว่าแบบเป็นร้านหนังสืออิสระที่ไม่ใช่แบบอ่า chain ใหญ่ๆอะไรเงี้ยเนาะเขาจะค่อนข้างมีวิธีการห่อที่แบบน่ารักอ่ะ เออ มันก็เป็นความรู้สึกทางใจนะคะ โอเค
ไม่ค่อยกล้าแกะเลย แต่ว่า ก็ต้องแกะแหละถ้าจะอ่านเนาะ อืม จะค่อยๆประณีตบรรจงแล้วก็ appreciate ในตอนที่ห่อไปด้วยนะคะ ต้อง appreciate จริงๆ คือแบบ รู้สึกได้เลยอะว่าแบบ คุณเขาตั้งใจอะ มีการ์ดจ้ะ มีการ์ดมาด้วยใดๆจ้ะ นี่จ้ะ เออ เอาไว้ เอาไว้แต่ง แต่งโต๊ะเนาะ แต่งโต๊ะได้ แต่งเชลฟ์ได้อะ แปะก่อนลูก อ่ะ ก็คงจะต้อง แกะกระดาษน้องออก อาจจะมีการฉีกขาดบ้างนะคะ คือแบบทำใจได้ยากลำบากจริงๆ แต่ว่าก็ ก็ต้องแกะ อุ้ย อืม ซีลมาค่ะ โอ้ยเล่มนี้คือแบบ ใช่ตอนที่แบบจะออกหนังสือจะออกคือแบบอยากอ่านมาก เอฟจนดิฉัน ลืมไปแล้วจ้ะแม่ ค่ะ อันนี้น่าจะเป็น priority แรก อ่านเลยคืนนี้ต้องอ่านเลย
ไปไปต่อ ที่เหลือก็จะแบบทุกอันก็คือมีการแกะมีการห่ออย่างแบบสวยงามไม่ไหว โอเคจำไม่ได้แล้วว่าอะไรมาก่อนหลังแต่ว่าแกะไปเลยแล้วกันเนาะ
อันนี้มาจาก ไอ จี เหมือนกันนะคะ มีตะมุตะมิน่ารักมากมายดูสิ โปสการ์ดหนึ่ง โปสการ์ดหนึ่ง แปะไว้ก่อน ต้องได้ใช้ thank you card หนึ่ง อู้ ก็คือ สติกเกอร์จ้า สติกเกอร์ใดๆของตกแต่ง stationery นะคะ ก็คือแบบตื่นเต้นกับแบบเอ่อการห่อแล้วก็ของที่ฝากมามาก ตอนนี้เริ่มมากกว่าหนังสือละอ่ะ <laughs> โอ้ยน่ารักอ่ะ ก็คือแบบเป็นกระดาษ อ๋อ อันเนี้ยคือเราอะเอาไว้เอาไว้ติดบูโจ ได้เลยเนาะแบบเวลาที่เขียนบันทึกอะไรเงี้ย เฮ้ยเออดีเลิศ เลิศไม่ไหว และมีสติกเกอร์ใดๆที่เกี่ยวข้องก็น่าจะแบบ นะ เกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้แหละ อ๋อ มาจากสำนักพิมพ์นะคะ
กระดาษก็คือน่ารักไปอีก ไปอีกจ้ะแม่ อ่ะ นะคะฉันก็คือเสี่ยวโดนหนังสือค่ะ ไม่ค่อยกล้าใช้คัตเตอร์เพราะว่ากลัวมีดอยู่แล้วด้วยและกลัวโดนหนังสือและกลัวโดนมือตัวเองโอเค
เอ๋ แพ็คนี้มีสองเล่มจ้ะ แพ็คนี้มีสองเล่มจ้ะ ถอดค่ะ มาแล้วค่ะ อะไรเอ่ย อ๋อ เล่มที่รอเหมือนกัน อยากอ่านอยากได้ อยากมีอยากได้อยากได้อยากมี เออ เกือบเอฟซ้ำละเด้อ จริง ก็คือจริงๆอ่ะเป็นคนที่ชอบอ่านแนวแบบจิตวิทยาอะไรเงี้ย หนังสือแบบ self-care อะไรเงี้ยค่ะ อ่ะ เล่มนี้ actually I am introvert นะคะ ก็ รอมาอยู่ อ๋อ ฉันเกือบซื้อซ้ำแล้ว เกือบจะเอฟน้องซ้ำ อ๋อ แล้วก็คือว่าสิ่งที่เขาส่งมาด้วยกันนั้น ก็คือเป็นสติกเกอร์น้องแมวค่ะ ที่เขามาพร้อมกับหนังสือจ้ะ อืม ก็คือเป็นหนังสือมือสอง แต่ว่าก็ยังมีแบบของถงของแถมมาพร้อมกันเป็นอย่างดีนะคะ ที่มาพร้อมกันนั้น
นะคะขออนุญาตแกะรวดเร็ว
หรือเราจะทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ ที่เป็นแบบเอ่อการแกะ เอ่อกระดาษ ขอหนังสือดีฮะ ชอบไหมฮะ อ๋อ เอ๊ะ ซ้ำไหมวะ เรื่อง หลากเรื่องในชีวิตของชายที่รักหนังสือ เธอ ก็คือ <laughs> จริงๆด้วย จริงๆด้วยก็คือว่าเกือบจะเอฟแล้วจ้ะอะยังไม่แกะพลาสติกแล้วกันเนาะ โอเค จะได้ไปต่อที่เรื่องถัดไปนะคะ นะคะ อุ๊ย ตายแล้ว อันนี้ก็คือมีความตะมุตะมินะคะ ในแบบ เอ่อ ของที่เขาให้มาด้วยกันนี้นั้น ไปจ้ะ อุ้ยมาแบบมากมายค่ะ มากมายค่ะแม่
คือการเลือกเชือกเอ่ยอะไรเอ่ยแบบกระดงกระดาษที่มาด้วยกันอ่ายังไม่ได้กินข้าวนะคะก็คือ ทำไมถึงมีน้องเบคอนมาด้วย หิวเลยหิวเลยจ้ะคือแบบเป็นความสุขทางใจเหลือเกินนะคะ ค่ะอันนี้เป็นโค้ดมีโค้ดโมราคามิมาด้วยมาฝากด้วยนะจ๊ะ
โอ้ยมีโน้ตนะคะ ขอบคุณที่มาอุดหนุนและขอให้มีความสุขกับการอ่านนะคะ จากร้านหนังสือของคุณพุดดิ้งค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะพยายามขึ้น ไอ จี ให้ทุกอัน เลยละกันเนาะ เผื่อแบบใครสนใจจะได้ไปตามกันได้ ก็แบบ จะได้รับความ ความสุขทางใจแบบนี้เวลาที่ได้รับหนังสือนะคะ แล้วก็ได้รับหนังสือราคาที่ถูกในสภาพที่ดี เอานี่ไงจ๊ะ นี่ไงจ๊ะผลของการที่ <laughs> เอฟแล้วไม่แกะ ก็คือว่า ซ้ำค่ะ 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 ซ้ำไปเลยจ้ะ คิดว่าตัวเองไม่มี ไปจ้ะ เบิ้ลจ้ะ <laughs> อ๋อ ยังไงดีล่ะ อ่ะ หืม ยังไงดี เก็บไว้ก่อนละกันเนาะ โอเค เราจะอ่านสองเล่มพร้อมๆกันก็คืออาจจะคิดว่าไม่ได้ คิดว่าไม่ได้
ก็เดี๋ยวลองดูนะคะใครอยากยืมหรือว่าใครอยากเอ่อ ขอซื้อต่อคือฉันมีหลายเล่มเหมือนกันที่ชอบซื้อมาซ้ำกัน เป็นเรื่องปกติค่ะเป็นเรื่องปกติเนาะ ไหมเป็นเรื่องปกติไหมคิดว่า
อิชิโกะ อิชิ ค่ะ ก็อันนี้ก็ เหมือนจะเอฟไว้นานแล้วแหละเล่มเนี้ย อืม
ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะก็คือมี thank you card มาหนึ่งอ๋อโอเคก็คือเป็นกระดงกระดาษสำหรับอ่ะ ตะมุตะมิน่ารักไปอีกหนึ่งและของที่มาพร้อมกันกับหนังสือนะคะก็จะเป็นตัวที่คั่นหนังสือ ก็คงจะเป็นอันเดียวกับปกนี่แหละ และ และ นี่คือสิ่งใดหน้าตาเหมือนวอบเลอร์แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไว้ทำอะไร ไม่เป็นไรค่ะเราจะมาแกะหนังสือแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะเล่มนี้ค่ะ ยังไม่มีหรอก เออ จำได้ ยังไม่มีจริงๆ ไม่ซ้ำเนาะ <laughs> เอ้ย สองเล่มนี้เหมือนจะเพิ่งมาได้ไม่นาน เอาเล่มนี้ก่อน ก็คือเก๋ เก๋มาก คือชอบ ชอบ ชอบกระดาษหอมมากๆ น่ารัก น่ารักจริงๆ คือแบบ โอ้โห ตอนได้รับก็คือแบบ ฟินมาก Portable Magic ค่ะ Portable Magic ค่ะ น่ารักค่ะเล่มนี้ก็คือเป็นเล่มที่รออ่านเหมือนกัน ร้านอาหารรสชาติครอบครัวเพราะว่า คิดถึงญี่ปุ่น คิดถึงญี่ปุ่นคิดว่าคงจะแบบเป็นเรียกว่าอะไร light novel ไหมเบาๆอะไรเงี้ยเออมาอ่านขั้นกับแบบหนังสือแบบ เอ่อจิตวิทยาที่แบบหนักๆอะไรเงี้ยค่ะ ตัดอารมณ์นิดนึงโอ้ยฉันอยากจะเก็บเอาไว้อ่ะ
เก็บเอาไว้ดีไหม เก็บเอาไว้ก่อนละกันเนาะเผื่อจะได้ใช้ในการตกแต่งใดๆโอเคอันสุดท้าย มาทำ thank you card เหมือนเดิมก็คือแบบน่ารักอะแม่ค้าในวงการนี้ก็คือน่ารักรู้สึกได้ว่าคือแบบส่งมาด้วยใจ thank you card ใดๆหรือว่าแบบเออใบแบบของน่ารักตะมุตะมิใดๆเนี่ยทำด้วยใจ
เนี่ย ซื้อที่ไหนหรอสติกเกอร์อะ masking tape เนี่ยซื้อที่ไหนหรอ ป้ายยาหน่อยสิ ก็คือเป็นคนชอบเขียนแบบบูโจ้เนาะแรกๆก็คือมี อะไรใดๆเหล่านี้เยอะมากแต่หลังๆก็เริ่มไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช้มันแต่ว่าก็ยังชอบที่จะซื้ออยู่นะคะ คดีฆาตกรรมในบ้านสิบเหลี่ยม อันนี้แกะดีกว่าแกะพลาสติกออกมาดีกว่าเพราะว่ามันมีสองเล่มอยู่ในนั้น ฮะ อันนี้ยังอยู่ในซีลนี่นา มากับฆาตกรรมเหนือเมฆก็คือ เล่มเนี้ยชอบปก ชอบปกก็คือซื้อโดยที่ไม่ฉันก็ไม่ได้อ่านคำโปรยอะไรใดๆแล้วก็รู้สึกว่า อยากจะลองเปิดค่ะอยากจะลองเปิดอ่าน ผลงานของคุณเคโงะ ถ้าชอบ ก็จะได้เป็นแฟนติดตามต่อไป ฆาตกรรมเหนือเมฆนะคะ และ คดีฆาตกรรมในบ้านสิบเหลี่ยม ก็คือแบบมันเป็นช่วงที่แบบ ดูซีรีส์เกาหลีจริงๆเพิ่งเข้าวงการบันเทิงเพิ่งเข้าวงการบันเทิงเพิ่งเข้าวงการบันเทิงเออไม่ใช่เพิ่งเข้าวงการเลยเพิ่งเข้าวงการดูซีรีส์ของเกาหลีได้ไม่นานแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมีแบบหลากหลายธีมให้เราได้แบบได้ดูแล้วก็หนึ่งในหนึ่งในอันที่รู้สึกว่าไม่เคยคิดว่าจะชอบแล้วชอบก็คือ
พวกแบบสืบสวนฆาตกรรมทนายความอัยการอะไรใดๆเหล่านี้เออแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยญี่ปุ่นเกาหลีเขาทำเรื่องแบบนี้ได้ดีนะลองก็เลยลองแบบเออหาอ่านเนาะหา
ดูนะคะอันนี้ก็คดีฆาตกรรมในบ้านสิบเหลี่ยมโอเคแล้วของคุณคนนี้เขาก็คือ ก็คือนอกจาก masking tape อันน่ารักที่มาพร้อมกับปกแล้ว
ก็มีใดๆใดๆทั้งหลายเหล่านี้ที่มาด้วยกันชอบนะแบบอบอุ่นหัวใจนะคะ น่ารักเอาไปแบบเออใช้ในแบบโน้ตการทำโน้ตการทำบูโจ้ต่อได้เนาะ ดีจังเลยค่ะ sis ดีจังเลยค่ะ sis โอเค ทั้งหมดนี้นะคะ กี่เล่มเอ่ยที่ดองเอาไว้กี่เล่มเอ่ย อุ้มเขาขึ้นมาสิบเอ็ดเล่มดิ
มันได้ของขวัญ โอเคค่ะ วันนี้ก็คิดว่าทุกคนน่าจะเพลิดเพลินละกันเนาะกับ หนังสือที่เอามา unbox พร้อมๆกันนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนังสือที่เป็น pre-order แล้วก็หนังสือที่เป็นมือสองนะคะ ก็อาจจะลองเปิดใจกันดูเนาะ เพราะว่าหนังสือมือสองก็สภาพมันคือ เหมือนมือหนึ่งอะเออ แล้วก็ได้อุดหนุนนะคะ เอ่อ เพื่อนๆในวงการหนังสือที่ก็เท่าที่ทุกคนเห็นนะ ก็มีความตั้งใจมากๆนะคะ ในการที่จะแบบเฮ้ยส่งต่อคุณค่าที่เขาตั้งใจให้กับลูกค้าหรือว่าผู้ที่มารับหนังสือเขาไปอ่านต่อนะคะ ก็ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่ดูกันมาจนถึงจบคลิปเนาะ โอเค หวังว่าจะสนุกสนานจอยๆกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย